สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการแข่งขันจากสัปดาห์นัดตกค้างนะคะและจากผลการแข่งขันเมื่อคืนวันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านพ่ายให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปถึง หนึ่ง ประตูต่อห้า เลยทีเดียวนะคะและก็จากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะที่โชว์ฟอร์มสุดยอดค่ะด้วยการชนะ สี่ นัดติดต่อกันนะคะอยู่อันดับ สาม โดยลงแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบสาม คะแนนค่ะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่ สาม นัดหลังสุดค่ะเก็บได้เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนก็กลับมาเก็บ สาม คะแนนสำคัญในบ้านได้จากเกมเมื่อคืนนี้นะคะทำให้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ ค่ะโดยลงแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบสาม คะแนนเท่ากับทีมสาลิกาดงแต่ว่ามีผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่าค่ะมาดูกันที่เบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะคะที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง อยู่อันดับที่ เก้า โดยลงแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี สี่สิบสาม คะแนนค่ะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะที่ ห้า นัดหลังสุดค่ะชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง อยู่อันดับที่ สิบห้า โดยลงแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะและปิดท้ายกันที่สรุปตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจากจบการแข่งขันในสัปดาห์ของนัดตกค้างนะคะก็ยังเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะที่ทำไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูตามมาด้วยแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะทำไปแล้วรวม ยี่สิบสอง ประตูอีวานโทนี่กองหน้าดาวรุ่งจากเบรนท์ฟอร์ดทำไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูมาคัสแรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่ยิง หนึ่ง ประตูชัยช่วยให้ทีมชนะในเกมเมื่อคืนนี้นะคะทำไปแล้วรวม สิบห้า ประตูค่ะและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่จากอาร์เซนอลนะคะทำไปแล้ว สิบสาม ประตูค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของอัปเดตการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจบการแข่งขันในสัปดาห์นัดตกค้างที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ